สวัสดีครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤตนะครับ คลิปนี้ก็จะมาเอาใจสำหรับคนที่ชอบซอยผมสไตล์แนวเกาหลีกันอีกทรงหนึ่งนะครับ เรียกว่าทรง Move Cut นะครับเริ่มจากการ หาความยาวของรากไทรนะครับ ยกผมช่วงนำกลางขึ้นนะครับ ประมาณ เก้าสิบ องศาหรือสูงกว่านั้นก็ได้นะครับ กำหนดตัด guideline นะครับ แล้วก็เชื่อมนะครับ โหนหรือว่ายกส่วนปลายที่เรากำหนดเอาไว้ นะครับ ตัดเชื่อมกันไปนะครับ เราก็จะได้เส้นสั้นความทุยแล้วก็ guideline ก็เท่าเดิมนะครับ ทีนี้มาดูด้านข้างนะครับ ที่อยากจะเน้น ด้านข้างเราจะแบ่งด้านข้างไว้เหลือประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ ก็คือแบ่งเป็นแนวแหลมๆเข้าไปหาช่อนำกลางนะครับ ยกองศาเดียวกันครับ ก็คือตัดจากเส้นสั้น guideline ที่เราตัดไว้ตรงช่อนำกลางนะครับ แต่ช่อนี้เราจะไม่ตัดจนหมดนะครับ เพราะว่า เราจะต้องเหลือไว้นะครับ ด้านข้างนะครับ ดึงแนวเฉียง สิบห้า องศานะครับ เพื่อตัดโค้งขึ้นไปหาส่วนที่กอดคอนั่นเองนะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันครับ แบ่งผม ไว้หนึ่งนิ้วนะครับ จะเห็นชัดเจนนะครับ ฝั่งนี้ก็คือตรงช่อนำกลางเสร็จแล้ว มาช่อด้านข้างครับ จะแหลมเข้ามาตรงกลางนิดนึงนะครับ แต่ด้านข้างเราแบ่งให้ผมขนานให้เท่ากันประมาณหนึ่งนิ้วนะครับ อันนี้เราตัดลงมานะครับ แต่ไม่ต้องตัดจนถึงเส้นสุดท้ายนะครับ ไม่งั้นผมจะบางมากเกินไปนะครับ อ่า ด้านข้างก็เช่นเดียวกันครับ ดึงเฉียงสิบองศา และตัดโค้งลบมุมนะครับ ขึ้นไปหาส่วนที่เกาะคอครับ เมื่อเราตัดเสร็จแล้วทั้งสองข้างนะครับ สำคัญเลยคือการเช็คผมว่าสองข้างเท่ากันไหม เพื่อที่จะต่อเป็นช่อถัดไปนั่นเองครับ พอชั้นที่สองครับ ทุกอย่างเหมือนทรงรากไทรทั้งหมดเลย ก็คือเอาเส้นสั้นบนสุดช่อแรกเป็นเกณฑ์ยกสี่สิบห้าองศานะครับ เพื่อให้ได้ความทุยนั่นเองครับ ช่อนี้เรายก สี่สิบห้า องศาเพื่อ ทำให้ชั้นผมชั้นที่สองเป็นชั้นที่มีความทุย ด้านข้างนะครับก็เช่นเดียวกันนะครับ ช่อใหญ่ขึ้นช่อผมก็มากขึ้นนะครับ ก็อาจจะได้ห้าช่อนะครับ ในชั้นที่สองก็ตัดตามแนวไกด์ไลน์เดิมครับ ด้านข้างแบ่งเหมือนเดิมครับ ก็คือเว้น ด้านข้างไว้หนึ่งนิ้วนะครับ เป็นแนวขนานแนวยาวเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็แบ่งผมเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือยกผมสี่สิบห้าองศา เอาเส้นสั้นนะครับของด้านล่างเป็นเกณฑ์ ยกสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมนะครับช่อด้านข้างก็ทำเช่นเดียวกันครับ ก็ดึงออกมาด้านข้างแล้วตัดเชื่อมนะครับ พอเสร็จแล้วอย่าลืมเช็คผมครับ มาถึงช่อสุดท้ายนะครับ ก็ศูนย์ที่โคน สี่สิบห้าที่ปลายนะครับ คำว่าศูนย์ที่โคนนะครับ คือตรงโคนนะแนบนะครับ แล้วยก สี่สิบห้าที่ปลาย ก็ตัดตามไกด์ไลน์เดิมนะครับ เราก็จะได้ความทุยนะครับ ตามที่เรากำหนด ก็ทำเหมือนเดิมจนถึงช่อสุดท้ายครับ ก็คือตัดมาเชื่อมด้านข้างนั่นเองครับ อ่า หวีผมนะครับ ตบตูด <laughs> หวีผมหาความทุยครับ จะเห็นว่าเริ่มเป็นทรงมีความทุยแล้วก็หางยาวนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ก็คือศูนย์ที่โคน สี่สิบห้าที่ปลาย ด้านข้างก็ดึงมาเชื่อมกันนะครับ ไล่ขึ้นมาทีนี้เรามาดูส่วนด้านข้างตรงจอนะครับ ก็มีความสำคัญที่จะเชื่อมส่วนด้านหลังนะครับ เราหาไกด์ไลน์นะครับ ความยาวของจร ก็ยกผม เก้าสิบ องศาครับ ยก สี่สิบห้า อีกครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วก็คว้านครับ สเต็ปทุกอย่างนะครับ ถ้าใครเรียนรากไทรแล้วนะครับ จะเข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็ต่อ advance ได้ง่ายขึ้นนะครับ ทีนี้ส่วนด้านหลังครับ ดูดีๆนะครับ มีความสำคัญอย่างไรนะครับ เราจะโยกนะครับ ส่วนความยาวด้านหลังออกมาด้านหน้านะครับ เพื่อให้เชื่อมกับ guideline เส้นสั้นที่เราหาไว้ตรงบริเวณใบหูนั่นเองครับ เราก็จะได้ส่วนหน้านะครับ สั้นกว่าส่วนด้านหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคพิเศษนะครับ เป็นงาน advance อีกโซนหนึ่งที่จะนำมาฝากกันนะครับ ซึ่งก็เป็นที่นิยมครับ Oh yes ชั้นที่สองเราก็ยก สี่สิบห้า องศานะครับ ทำตาม guideline เดิมที่เราตัดไว้ตอนชั้นแรกนะครับ เอาเส้นสั้นบนสุดของช่อแรกเป็นเกณฑ์ยก สี่สิบห้า องศาครับ ใครที่เรียนรากไทรแล้วนะครับ ก็นำเทคนิคไปใช้ได้เลยนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้เรียนรากไทรนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปนะครับ ทรงรากไทรได้เลยนะครับ ขั้นตอนทุกอย่าง ที่อาจารย์สอนไว้อย่างละเอียดทุกขั้นตอนเลยครับ ฝั่งนี้ก็เช่นเดียวกันครับ เวลาเราแบ่งผมนะครับ เราต้องแบ่งผมออกให้ได้สามชั้นนะครับ ก็เริ่มหาไกด์ไลน์เช่นเดียวกันนะครับ การยกองศาก็เก้าสิบ สี่สิบห้า แล้วก็คว้าน แล้วก็ดึงไปตัดด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับ เวลาเชื่อมด้านหลังนะครับ เราก็จะเอาเส้นสั้นด้านหน้านะครับ แล้วก็โยกส่วนด้านหลังเพื่อเอาความยาวนะครับ มาเชื่อมเข้าด้วยกันนั่นเองนะครับ ก็ยก เก้าสิบ องศานะครับ ด้านหลัง โยกมาด้านหน้านะครับ ไล่เชื่อมกัน พอชั้นที่สองนะครับ ก็ ยก สี่สิบห้า องศา เอาเส้นสั้นบนสุดของช่อแรกเป็นเกณฑ์นั่นเองนะครับ ด้านหลังก็เช่นเดียวกันครับ ก็ตัดตามไกด์ไลน์เดิมยก สี่สิบห้า นะครับ ไม่ว่าจะเป็นชั้นสองหรือชั้นสามนะครับ ตามเทคนิคเดียวกับทรงรากไทรเลย เสร็จแล้วเราก็มาเช็คผมครับว่าส่วนตรงกลางใบหูหลังใบหูนะครับ เท่ากันหมดหรือเปล่าครับทั้งสองฝั่งนะครับ พอเสร็จแล้วเรามาตัดกรอบหน้าครับ ไล่ไปตามแนวนะครับ กรอบหน้าโค้งไปตามแนวของศีรษะครับ มาถึงการยกเชื่อมต่อ เก้าสิบ องศานะครับ ส่วนด้านบน ก็ไล่ไปตามแนวของศีรษะนะครับ เก้าสิบ องศา จะสังเกตดูนะครับ อาจารย์จะเชิดปลายนิ้วนิดๆนะครับ ระหว่างช่วงแนวโค้งนะครับ เพื่อให้มีความทุยเพิ่มขึ้น และช่อสุดท้ายนะครับ อาจารย์จะโยงบนชิดล่าง และเน้นการ texture นะครับ เพื่อให้มีความยาว เชื่อมต่อกันระหว่างความทุยกับรากไทรนั่นเองครับ ก็เป็นเทคนิคเดียวกันกับตอนที่อาจารย์โยงบนชิดล่างตัดทรงรากไทรนะครับ ที่เน้น texture เพื่อให้ได้ความทุยนั่นเองครับ เมื่อเราซอยสั้นเชื่อมกันดีแล้วนะครับ เราก็มาซอยให้พริ้วบางอีกทีหนึ่งครับ
กดแชร์ก็ได้ กดไลค์แล้วก็ดี แต่อยากให้กดละอีกที กดติดตามให้แน่เด้อ กดติดตามให้แน่เด้อ หมื่นแสนล้านวิว หมื่นแสนล้านวิว EasyHaircut ขอบคุณเด้อครับ
เมื่อดูคลิปนี้จบแล้วมีความคิดเห็นประการใดนะครับ ก็สามารถแนะนำติชมนะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ ตรงใต้คลิปนะครับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤต ก็ขอฝากเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนเลยนะครับ พบกับ EasyHaircut โดยอาจารย์ธนกฤต ในคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ สู้ๆครับ